กำลังมองหาล่ามภาษาพม่ามืออาชีพใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นงานโรงงาน โรงพยาบาล หน่วยงานราชการ หรือการติดต่อธุรกิจ ที่เข้าใจทั้งภาษา วัฒนธรรม และวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ ล่ามของเรามีทั้งเจ้าของภาษาและล่ามชาวไทยที่เชี่ยวชาญภาษาพม่าโดยเฉพาะค่ะ ผ่านการฝึกอบรมและมีประสบการณ์ทำงาน มั่นใจได้ว่าการสื่อสารจะถูกต้อง ชัดเจน และเป็นมืออาชีพค่ะ มีบริการให้เลือกทั้งล่ามติดตัวสำหรับงานภาคสนาม และล่ามออนไลน์ผ่าน Zoom หรือ Google Meet ที่พร้อมให้บริการตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ลูกค้าในหลายองค์กรเลือกใช้บริการของเรา ไม่ว่าจะเป็นการประชุม การอบรมพนักงานในโรงงาน และการสัมมนา เราพร้อมดูแลทุกขั้นตอนโดยทีมล่ามที่เชื่อถือได้ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ในการเลือกใช้ล่ามภาษาพม่าให้เหมาะสมกับงานนะคะ หากต้องการสื่อสารกับแรงงานควรเลือกล่ามที่เข้าใจศัพท์เฉพาะและสำเนียงท้องถิ่นค่ะ แต่ถ้าใช้ในการประชุมควรเลือกล่ามที่มีความรู้ด้านกฎหมายหรือธุรกิจ เพื่อให้ข้อมูลถูกต้องและลดความเข้าใจคลาดเคลื่อนค่ะ Translation Center ให้บริการครบทั้งล่ามประชุม ล่ามติดตัว และล่ามออนไลน์ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโดยเฉพาะค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ